มอบให้กับเมียผู้ว่า
และขอแต่เปิดผ้าม่านกัน
เอารถเปิดประทุนมาจอดอยู่นี่เมียผู้ว่า
ผ้าม่านกัง สาวหมอลำ
ผลงานเพลงนี้ชื่อว่าไหงง่อง
มวน
จาก
คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชู
น้องอีฟ
ออกมามวนหน้าเว
ผลงานเพลงนี้ครับที่ใช้ไปประกวดในการรายการดวลเพลงนะครับชนะที่หนึ่งมาผลงานเพลงไหงง่อง
ที
เพลงไหงง่องแต่ลูกจ๋านี่ไหงง่อม
ไหว
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไปไผบ่ฮักกะสางหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ
ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเลยจ้าเฮ้
งานบุญอยู่ไสขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรียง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 บ่เคยเกี่ยงจับเถือแกงสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ
ยิ้ม
หมอลำอยู่ไสผู้เฒ่าสันสาสันเสือย้อนพันเปิดพันเบื่อ ยันที่คนไงงองอ้าวไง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 งอง
แดนเซอร์สาวสวยครับจากพกาแดน ปีนี้ถ้ามีผัวซะก่อนดังแน่ครับ
พร้อมบอกค่ะ เคยพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา15 ยาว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 ส่งมาลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาบ่เศร้าบ่ซึมตรึมตรึมตรึมนำที่นั่นตรึมตรึมตรึมบนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงงบ่สนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีกับบอสักความวุ่นวาย
เฮ้เฮ้
สาวยุคใหม่
สะ
หัวใจมักมวน
เฮ้เฮ้ เฮ้ โยกย้ายสายสะโพกกันหน่อยแล้วโชว์บั้นท้ายหน่อยอีหนู สะ โชว์ให้พี่ถาวรแก่นนาคเขาดูหน่อยเอ้า เฮ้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  สะ
พร้อมบอกค่ะเพื่อนเคยพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา
มาเลยจ้า
15 ยา
เฮ้เฮ้
ยาวยาวยาวส่งมาลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึมตรึมเอาที่นั่นตรึมตรึมตรึมบนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงมองบ่สนหัวปอดผู้ใด หน้าเวทีกะบอสั่งความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน
ถ้าอยากฟังผลงานเสียงเพลงนี้นะครับ ไปติดตามดูใน YouTube ได้นะครับ เฮ้
ขอบคุณค่ะ
ไปกันต่อเลยจ้ากับ
ขอบคุณมาก